สวัสดีครับ วันนี้ CRYPTO พารวยพามาดูข่าวนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า Whale Alert นะซึ่งเป็นบอทบน Twitter เนี่ยได้ติดตามการเคลื่อนไหวของเจ้ามือรายใหญ่นะครับ แล้วก็มีการรายงานออกมาว่านะครับมีการโอนบิตคอยน์ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเอ็ด บิตคอยน์นะครับจาก Coinbase ไปยังกระเป๋านิรนาม ซึ่งการโอนเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม รอบด้วยกันเนี่ยรอบแรกเนี่ยโอนไปแปด เก้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บิตคอยน์นะครับส่วนรอบที่สองนี่โอนไป เก้าพันเก้าร้อยหนึ่ง บิตคอยน์และก็ครั้งสุดท้ายโอนไป เก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บิตคอยน์นะครับซึ่งตรงนี้ ก็ยังไม่รู้ว่า ใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโอนในครั้งนี้นะฮะแต่หลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นการโอนภายในโดยการโอนจาก Coinbase ไปยัง Wallet หลายๆใบนะครับในครั้งนี้เนี่ยนะซึ่งก็ถือว่า เป็นการโอน Bitcoin ครั้งเดียวที่ใหญ่ที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมา แล้วเราก็จะเห็นว่า นอกจากการโอนเหรียญ Bitcoin แล้วนะยังมีการโอนเหรียญสกุลอื่นๆไปยัง Wallet อีกหลายรายการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการโอน Ethereum นะครับ ซึ่งถูกโอนจากเว็บเทรดนะทะลุกว่า หนึ่งแสน Ethereum แล้วนะครับโดยที่ของ Ethereum ที่มีการโอนมากที่สุดในครั้งเดียวเนี่ยมีการโอนมากถึง สี่หมื่นยี่สิบแปด Ethereum นะครับเป็นการโอนจาก Curve ไปยังกระเป๋านิรนามในขณะที่เหรียญตัวอื่นอย่างเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี บี เอ็น บี แล้วก็ ยู เอส ดี ที ก็มีการโอน คล้ายๆกันแบบกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะ ซึ่ง ถ้าหากว่ามันมีการ โอนเหรียญออกจากเว็บเทรด CRYPTO นะฮะโอนจากเว็บเทรดไปยัง Wallet เนี่ยก็ถือได้ว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นตลาดขาขึ้นนะ เนื่องจากว่าการโอนไปลักษณะแบบนี้มันจะลดโอกาสที่จะเกิดการเทขายเหรียญนั่นเองนะครับในขณะที่ถ้าหากว่าเรามองในมุมกลับกันนะสมมติว่าถ้ามีคนโอนเงินจาก Wallet จากกระเป๋าเงินเนี่ยไปยังเว็บเทรดเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่านักลงทุนอาจจะวางแผนที่จะกระจายพอร์ตการลงทุนของเขาด้วยการซื้อเหรียญอื่นๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งนักเทรดนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะชื่อว่า แมทธิว ฮาแลนด์เนี่ยเขาก็บอกว่ากระดาษกระทิงอ่าไม่ใช่กระดาษนะตลาดกระทิงจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อราคาของ Bitcoin จะต้องปรับตัวมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะวิ่งในรอบต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับที่ ตลาดนะ CRYPTO เนี่ยก็จะมาพุ่งแรงอีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของ Highland เท่านั้นเองนะพวกเราก็นะอ่านติดตามวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ อย่าไปเชื่อคนเพียงแค่คนเดียวนะ แต่สิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่เราสามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจซื้อเหรียญ CRYPTO กันนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะร่ำรวยจาก CRYPTO ไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้ CRYPTO พารวยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ